ขอเจริญพร ญาติโยม ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ค่ำคืนวันนี้ก็แรก ของการปฏิบัติธรรมข้ามปี คือข้ามปี 2565 ต่อด้วยปีใหม่ 2566 ในช่วงระยะเวลาปีใหม่ ทุกคนก็ จะทำสิ่งที่ดีๆ เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี เรียกว่าสร้างสิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้แก่ชีวิต ของเรา ในโอกาสเริ่มต้น ปีใหม่ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ทุกวันนะ เริ่มทุกวัน โดยเฉพาะที่นี่แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะ ข้ามปีแบบนี้ แล้ววันนี้เป็นการปฏิบัติเริ่มแรก ด้วยความมุ่งหมาย สูงสุดก็คือเพื่อความ พ้นทุกข์ พ้นมาจากความทุกข์ การเวียนว่ายพ้น ไปจากการ ที่กิเลสครอบงำจิตใจของเรา ปลดปล่อย กิเลส ออกจากจิต ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ พูดถึงเรื่องของมงคล ก็มีตั้ง38อย่างมงคล เพราะฉะนั้นในโอกาสปีใหม่ก็พูดถึงมงคลเล็กน้อย ว่า มงคลในความหมายของพุทธศาสนา คืออะไร มงคล แปลว่าสิ่งที่ดี สิ่งที่ มีประโยชน์สิ่งที่ทำให้พ้นทุกข์ หรือถ้าแปลให้เข้าใจง่ายก็แปลว่าตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป และสิ่งดีก็จะเกิดขึ้น เรียกว่ามงคล ถ้ายังตัดสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้ตัดสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้มงคลก็ไม่เกิดขึ้น อย่างที่เรามาปฏิบัตินี่เพื่อที่จะตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไป เมื่อสิ่งที่ไม่ดีออกไปก็กลายเป็นสิ่งที่ดีเอง ก็เป็นมงคล มงคลในพุทธศาสนาจึงเป็นมงคลที่ ต้องทำเอา ต้องทำเอา ต้องปฏิบัติเอาเอง ทำเอาเอง เราจะเห็นว่าในมงคลทั้งหมด 38 อย่าง เป็นมงคลที่ดีทั้งหมดเลย 38 อย่าง แต่ว่าเริ่มต้นที่ตัวเองหมด แล้วก็เริ่มต้นด้วยการลงมือกระทำหมด จะอ้อนวอนขอร้องหรือว่าปรารถนาเอาโดยที่ไม่กระทำ ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ในมงคลในพุทธศาสนา จึงก็ว่าทำให้มันเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าในปีใหม่ทุกคนก็ปรารถนามงคลทำให้มงคลชีวิตของตนเองมีมงคล มีสิริมงคล เรามาปฏิบัติตรงนี้ก็เพื่อทำให้สิริมงคลนั้นเกิดขึ้น โดยการตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกจากจิตจากใจของเรา ก็ได้เป็นมงคลทันทีเลย อย่างเช่นตัวอย่างที่มงคลแรก ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่สำคัญที่สุดว่าอเสวนาจะพารานัง บัณฑิตานันจะเสวนา มีความหมายสองอย่าง ในความหมายในทางที่เป็นบุคคล ก็คือคนกับคน เราอยู่ในสังคม ก็ต้องมีเพื่อน มีคนที่สมาคมคบค้า เกี่ยวข้อง อาเสวนาจะพารานังเนาะ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้อง คบค้าไปมาหาสู่กันก็แปลว่าคนที่ไม่ดีนี่ต้องหลีก ต้องหนี ต้องเว้น ต้องห่าง อันนี้เรียกว่าละ ไม่เอากับคนที่ไม่ดี เพราะว่ามันไม่ดีก็จะนำพาไปสู่ที่ไม่ดี เมื่อเราไม่คบ ไม่สมาคม ไม่อยู่ด้วย ไม่สังสรรค์กับคนที่ไม่ดีแล้ว ยังไม่พอ ต้องก้าวต่อไป ก้าวที่สองคือต้องหา ต้องคบ ต้องสมาคม ต้องเสวนา ต้องสังสรรค์กับคนดี ก็แปลว่าคนเรานั้นจะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ จะต้องมีเพื่อน จะต้องมีการคบหาสมาคม จะต้องอยู่ในสังคม เมื่อมาอยู่ในสังคมคนมันก็ปะปนผสมผสานกัน ก็ต้องเลือกออกว่าคนไหนดี คนไหนไม่ดี คนไหนควรคบ คนไหนไม่ควรคบ ถ้าเราแยกออกได้ แล้วคบบุคคลที่ดี แล้วก็เว้นบุคคลไม่ดี ก็มงคลก็เกิดขึ้น เป็นมงคลเลย เป็นมงคลต่อชีวิต เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า ตัวอย่างเช่น พระสารีบุตร พระสารีบุตรนั่นก็คือหาบุคคลที่เป็นบัณฑิตที่ควรคบ ต้องหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งหาจนพบพระพุทธเจ้า นี่เรียกว่าเป็นการ พัฒนาการพบปะหรือว่าการสังสรรค์การหาบุคคลที่ดีที่ประเสริฐที่สุด ประการที่สองเป็นในเรื่องของนามธรรมในเรื่องของใจ ในเรื่องของจิต อาเสวนาจาภารานัง ภารานังตัวนี้แปลว่า เป็นจิตโมหะ เป็นจิตที่มีกิเลสนั่นเอง เป็นจิตที่ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็พาให้ คิดผิด พูดผิด ทำผิด จิต ที่ไม่ดีอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอกุศลจิต อกุศลจิต ซึ่งอยู่ภายในจิต การที่ เราไม่ ซ่องเสพคบหาหรือว่ารับใช้ อกุศลจิตที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นมงคลอย่างหนึ่งแล้ว เป็นมงคล ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย แต่ว่าต้องหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้น จิตที่ไม่ดีอย่างจิตกิเลส จิตที่เป็นโลภะ จิตที่เป็นโทสะ จิตที่เป็นโมหะ จิตที่มันสร้างความทุกข์ให้ใจทั้งหลายทั้งปวง ก็เรียกว่าเป็นพาล พาละแปลว่ามันมืด มันบอด ภาษาบาลีว่ามันมืด บอด ไม่มีปัญญา เป็นประเภทของโมหะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็สร้างแต่ทุกข์ให้เสมอ นั่นเรียกว่าเป็นจิตพาล ใจพาล เมื่อเรารู้จักใจพาลใจที่มันไม่ดีอย่างนี้ แล้วก็ ต้อง ละต้องวาง ต้อง ตัดต้องทิ้ง ถ้าเราละเราวางอยู่ ก็แปลว่าเรากำลังหัดละหัดวาง วางได้ ไม่ให้มันเป็นมีอิทธิพลในใจของเราได้ ก็แปลว่าเรามีมงคล มีมงคล มีจิตที่เป็นมงคลแล้ว เพราะมงคลจึงแปลว่า ตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไป ตัดจิตที่มันไม่ดีออกไป จิตที่มอบความทุกข์ให้เรา จิตที่พาให้เราเห็นผิดทั้งหลายทั้งปวง และเมื่อ ตัดสิ่งที่ ไม่ดีออกไปเนี่ย ก็ต้องทำจิตที่เรียกว่าเป็นกุศลให้เกิดขึ้น จิตดีงาม จิตที่เป็นประโยชน์ จิตที่ชวนให้ทำแต่สิ่งที่ดี คิดดี คิดถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ คิดถูกต้อง เป็นสัมมาสังกัปปะ เป็นกุศลจิต ทำให้มันเกิดขึ้นเยอะๆ บ่อยๆ คบ สมคบร่วม ทำงานกับจิตที่เป็นกุศลให้เสมอเสมอ มงคลก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นปีใหม่ก็แปลว่าเรามาสร้างมงคลด้วยการ ละการวาง จิตที่มันไม่ดีหรือว่าจิตอัตตา ที่มันสร้างความทุกข์ให้เราแล้วก็สร้างความทุกข์ให้คนอื่น และมาคบกับจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นอนัตตาที่สร้างความสุขให้เราแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนอื่น นี่แหละเป็นมงคลแล้ว ที่เรามาปฏิบัติทุกวันเนี่ยเป็นมงคลซึ่งมีอยู่สูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตตบุรุษ สูตร สัตตบุรุษคือ คนดีคนสงบอสัตตบุรุษสูตรคนที่มันไม่ดีคนที่ ไม่สงบ คนพาลทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าลักษณะอาการบุคคลที่เป็นอสัตตบุรุษกับสัตตบุรุษนี่ต่างกันอย่างไร เหมือนกับจิตที่ว่าจิตพาลกับจิตบัณฑิต อสัตตบุรุษมีลักษณะเป็นอย่างไรนี่คือประกอบด้วยหนึ่งก็คือมีมิจฉาทิฏฐิ สองมีมิจฉาสังกัปปะ สามมีมิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะมิจฉาชีวะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสติมิจฉาสมาธิอันนี้คือความผิดทั้ง8อย่าง บุคคลที่มีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดมันก็คิดผิด ก็พูดผิด ทำผิด มีความพยายามผิดมีความระลึกผิด มีจิตที่มันตั้งมั่นผิดผิดที่ตั้งแต่ เห็นผิดไปแล้ว ลักษณะอย่างนี้เนี่ย เรียกว่าลักษณะของ อสัตตบุรุษบุคคลผู้ไม่สงบ จิตของเราที่มันไม่สงบเพราะว่ามันมีมิจฉาทิฏฐิ มันเห็นผิด เห็นอะไรผิดแต่เห็นเจ็บเห็นปวดเห็นร้อนเห็นหนาวทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นมา เป็นกูเป็นเราเมื่อมันเห็นผิดแล้วก็คิดผิดคิดผิดก็ละลานวกวนเวียนอยู่ในจิตในขันธ์ของเราอันนี้เรียกว่าอสัตตบุรุษที่มันอยู่ในใจของเราประกอบด้วยใจที่เป็น มิจฉาทิฏฐิ หรือว่าที่ว่าเป็นอสัตตบุรุษตรงนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อยู่เหมือนกันว่าคำว่ากุศลกุศลนั่นคืออะไรอกุศลอกุศลนั่นคืออะไรอกุศลก็คือเริ่มต้นจากมิจฉาทิฏฐิ คิดผิดเห็นผิด เพราะว่ามันเห็นผิดมันเยอะแยะมากมายเราจะเริ่มจากการเห็นผิด ที่มันเกิดขึ้นข้างใน เริ่มจากการเห็นสภาวะของในร่างกายที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นนู่นเป็นนี่ปรุงแต่งไปตามเรื่องตามเราเห็นเจ็บเห็นปวดเห็นร้อนเห็นหนาวว่าเป็นกูเป็นเราเป็นแขนเป็นขามันเห็นผิดจากเล็กๆตรงนี้แหละที่เราเห็นว่าเล็กๆแล้วมันก็กระจายไปเห็นผิดหมดเลยในโลกนี้ เวลาแก้มันแก้ที่ตรงที่ต้นเหตุของมันที่มันเกิดจากการเห็นผิดภายใน เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราแก้ความเห็นผิดเปลี่ยนแปลงข้างใน เมื่อข้างในมันดีข้างนอก การเห็นผิดข้างใน มันจางหายไป ความเห็นผิดข้างนอกมันก็ จางหายไปด้วย งั้นการปฏิบัติจึงเป็นการ แก้ข้างใน แก้อกุศล คำว่าอกุศล อกุศลบางทีเราก็เข้าใจยาก แต่พระพุทธเจ้าว่าอกุศล อกุศลคืออะไร คือมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นอกุศล มิจฉาสังกัปปะเนี่ยเป็นอกุศล หรือความเห็นผิด ความเขียนผิด คิดผิด พูดผิด ทำผิด มีอาชีพผิด ความเพียรพยายามผิด มีสติผิด มีสมาธิผิด อันนี้เป็นอกุศล เป็นอกุศล แล้ว กุศล คืออะไร กุศลก็ตรงกันข้ามกับที่ เป็นอกุศลดังกล่าวนี้ก็คืออะไร สัมมาทิฏฐิเป็นกุศล สัมมาสังกัปปะเป็นกุศล สัมมาวาจาเป็นกุศล สัมมากัมมันตะเป็นกุศล สัมมาชีวะเป็นกุศล สัมมาวายามะเป็นกุศล สัมมาสติเป็นกุศล สัมมาสมาธิ เป็นกุศล เป็นกุศล นั้นก็มาถึงที่ว่าเป็นมงคลเนี่ย เรา มาเริ่มต้นปีใหม่ก็คือเพื่อที่จะละจะวางอกุศล แล้วก็เพิ่มพูนทำให้กุศลที่เป็นสมาธิเป็นต้นเนี่ยเกิดขึ้น เกิดขึ้น เกิดขึ้น ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็ว่าเราได้มงคล ทำให้มงคลเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้วจนกระทั่งสิ่งที่เรียกว่าเป็นกุศลเนี่ย มันมั่นคงปักหลักอยู่ได้ในจิตใจของเราเป็นอัตโนมัติได้ ก็จะเป็น มงคลที่ เป็นสมบัติของจิต ของเราเลย สุตตบุรุษหรืออสัตตบุรุษก็ขึ้นอยู่กับการเห็นผิดกับการเห็นถูกต้อง กุศลกับอกุศลก็คืออะไร ความเห็นผิดกับความเห็น ถูกต้อง มงคลก็ขึ้นอยู่กับการ เห็นผิด กับการละสิ่งที่เป็นอกุศล แล้วก็คบกับสิ่งที่เป็นกุศลที่เป็นปัญญา อเสวนาจะพารานัง เพราะฉะนั้นมงคลทั้ง 38 ประการนั้น ถ้าเรามาเริ่มต้นที่อเสวนาจะพารานัง เริ่มต้นด้วยกุศลตรงนี้ เริ่มต้นด้วยการคบสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ตาม อริยสัจสี่ก็เรียกว่าอริยมรรคองค์แปดเนี่ย ก็จะได้กุศล ก็จะได้ มงคลทั้ง 38 นั้น ขึ้นมาเป็นอันเดียวกันเลย ขึ้นมาพร้อมกัน ได้ครบทั้ง 38 ประการ เริ่มต้นตรงนี้ เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เราเห็นได้เข้าใจเรื่องของกุศล ถ้าเราพูดถึงในทั่วๆไปแล้วกุศลก็มันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เห็นว่ากุศลก็คือความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ความคิดถูกต้องสัมมาสังกัปปะ อกุศลก็คือมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด มิจฉาสังกัปปะ ความรู้หรือความคิดผิด เริ่มต้นจากจุดนี้ แล้วก็มันก็วนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นที่เรามาปฏิบัติธรรมนี้ก็เพื่อที่จะ ลบล้างทำอกุศลนั้นหายไป ทำให้กุศลนั้นเกิดขึ้น ทำให้จิตพาลนั้นหายไป แล้วก็ทำให้ จิตที่เป็นปัญญานั้นเกิดขึ้น ทำให้จิตที่ไม่สงบแล้วอสัตตบุรุษเนี่ย ให้หายไปกลายเป็นสัตตบุรุษและจิตที่สงบนั้นเกิดขึ้น ทำให้ มิจฉาทิฏฐิหายไปกลายเป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ก็แปลว่าการปฏิบัติธรรมก็ไม่ยุ่งยากแล้ว มันขึ้นอยู่กับการแปล การเปลี่ยน การคบ การเสพ การสมคบ สัมมาทิฏฐิ และก็การละเว้นไม่ให้มิจฉาทิฏฐินั้นขึ้นมาครอบงำใจเรานั่นเอง เราจะเห็นว่าเวลาเราปฏิบัติเนี่ย มันจะต่อสู้กันอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ กับสัมมาทิฏฐิ หรือว่าอัตตา มิจฉาทิฏฐิก็คืออัตตา สัมมาทิฏฐิก็คืออนัตตา สองอย่างนี้แหละ ที่เราปฏิบัติเนี่ยก็จะเกิดการ เห็นการวางอยู่ภายในของเรา ตลอดเวลา แล้ว มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิเนี่ยเขาไปเห็นอะไรผิด มิจฉาทิฏฐิเนี่ยไปเห็นรูปเห็นนาม เห็นกายเห็นใจ เห็นผิดไปจากฐานของความเป็นจริง ของชีวิต ฐานความเป็นจริงของชีวิตก็คือธาตุสี่อย่าง ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เรียกว่าฐานความเป็นจริงของชีวิต ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครที่จะไปควบคุม สั่งการบังคับ ได้ เป็นไปเอง ตามเหตุปัจจัยเกิดหายตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา น้อยบ้างมากบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอด เวลาธาตุทั้งสี่เนี่ยทำงานเกิดขึ้นมา มันมารับรู้ที่ใจ ใจก็เป็นธาตุอย่างหนึ่ง ใจ ภาษาบาลีเรียกว่าเป็นมโนธาตุ ธาตุที่มีอาการ รับรู้รู้สึก แล้วก็นึกคิดเนี่ย คำว่ามโนธาตุ รับรู้ถึงอาการเจ็บปวด รู้สึกถึงอาการเจ็บปวด แล้วนึกคิดนะ ปรุงแต่ง อันนี้เรียกว่าเป็นมโนธาตุ เรียกว่า นามธาตุ รูปธาตุนามธาตุสองอย่างนี้เขาทำงานในขันธ์ของเรา แล้วก็มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันอยู่ในมันก่อในขันธ์ก่อในจิต ไปยึดเมื่อธาตุทั้งสี่ธาตุใดธาตุหนึ่งที่มันเด่นที่มันชัดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมารับรู้เป็นความรู้สึก เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมาตัวมิจฉาทิฏฐิที่มันเคยชินก่อน ก็จะมา เห็นผิดจากฐานความเป็นจริง เห็นว่ามันเป็นเรา เห็นว่ามันของเรา เห็นว่ามันเป็น ก้อนๆเป็น แขนเป็นขาเป็นตัวเป็นเรา อันนี้ว่าเห็นผิด ไม่เห็นสภาวะสารตั้งต้นที่มันเป็นสภาวะธาตุสภาวะการรับรู้แล้วความนึกคิดปรุงแต่งตรงนั้น มันก็เลยเห็นผิด เมื่อมันเห็นผิดมันก็คิดผิด คิดผิด คิดว่าเป็นนู่นเป็นนี่นะคิด ปรุงแต่งไปต่างๆนานา จากการเห็นผิดอย่างเดียว เมื่อมันเห็นผิดมันคิดผิดมันปรุงแต่งต่างๆนานาแล้วก็เกิดความอยากความยึดถือ แล้วไม่เคยว่างเว้น เพราะว่า ธาตุทั้งสี่เนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา และการรับรู้ความรู้สึกก็เกิดขึ้นตลอดเวลา มิจฉาทิฏฐิตรงนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน มันครองจิตครองใจจิตใจของเราตลอดเวลา ไม่มีความสว่าง ไม่มีวิชา มีแต่ความ หมุน ความวนจับ เรื่องจับราวแล้วก็ปรุงไปเรื่อยๆ เริ่มต้นจากมิจฉาทิฏฐิจากความเห็นผิดนั่นเอง ก็คิดผิด คิดผิดไปเรื่อยๆ พูดผิดทำผิดนะทั้งกล่าวมาตาม ที่ว่ามาเมื่อกี้ ทีนี้เวลาเราปฏิบัติก็แปลว่าสร้างความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นในขันธ์ของเรานั่นเอง สร้างความเห็นถูกต้อง เมื่อเรามีความเห็นถูกต้องขึ้นมาแล้วเนี่ย ความ เห็นผิดมันก็จะละลายหายไป จากการเห็นผิดก็กลายเป็นเห็นถูก เห็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นมาเห็นเป็นกูเป็นเรา สัมมาทิฏฐิก็เห็นตรงกันข้ามจากที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ ก็เห็นเป็น สภาวะ เห็นเป็น สิ่งที่มันเกิดดับเกิดดับ สิ่งที่มันเป็น อนิจจัง สิ่งที่มันเป็นทุกขัง สิ่งที่มันเป็นอนัตตา เห็นสิ่งที่มันบังคับไม่ได้ อันนี้เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่มัน จะไปเห็น ถูกต้องตามที่มันเป็นจริง อันนี้เราเห็นสัจจะ เห็นความจริง แล้วเห็นแล้วยังไม่พอเนี่ยต้องเห็นแล้วต้องพิจารณาแล้วเข้าใจถูกต้องว่ามันเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาของมันอย่างนั้น ถ้ามันไปเห็นถูกต้องที่ถูกต้องอย่างนี้แล้วต่อไปคือการกระทำการพูดต่างๆก็จะถูกต้องหมด เริ่มต้นจากนี้ก็จะก่อให้เกิดเป็นมงคลที่ว่ามาเป็นมงคล จิตใจที่มันมืด ที่มันไม่สว่าง ที่มันถูกครอบงำด้วยความเห็นผิด ก็กลายเป็นจิตใจที่สว่าง กลายเป็นจิตใจที่รู้จริง เห็นจริง ขึ้นมากลายเป็นสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นเสมือนกับดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นมาตอนเช้า ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นมาตอนเช้า ขึ้นมาเมื่อไหร่ ความมืดก็จะจางหายไป ความมืดก็หายไป ความสว่างก็ขึ้นมาแทน ในจิตของเราเนี่ยมันมีมิจฉาทิฏฐิที่มันครอบงำอยู่ มันมืดอยู่ มันไม่เห็น มันเห็นแต่คลุมเครือ เห็นแต่เราเป็นของเราอยู่ ถ้าหากว่าเราฝึกสมาธิฏฐิเห็นความเป็นอนัตตาเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้ว อมิจฉาทิฏฐิก็คือประเภทของโมหะนี่ก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนกับรุ่งอรุณตอนเช้า รุ่งอรุณตอนเช้าไม่ใช่ว่าจะสว่างโร่ทันที ความมืดค่อยๆจางหายไป แล้วก็ให้เกิดตะวันที่มันสอดส่องเข้ามาแสงสว่างจนกระทั่งความมืดก็หายไป นั้นความเห็นผิดก็จะหายไปเมื่อสัมมาทิฏฐิมันเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนั่นก็คือสัมมาทิฏฐินี่แหละ พุทธศาสนาคืออะไร คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นไปเห็นอะไร ไปเห็นอนัตตา งานนี้เรียกว่าเป็นปัญญา สัมมาสัมพุทโธ เป็นพระพุทธเจ้าด้วยสัมมาทั้ง8อย่าง โดยมีสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเป็นตัวนำ เขาเรียกว่าอายมรรค เมื่อสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น พุทธศาสนาก็เกิดขึ้นในใจของเรา เรารู้มาเสมอว่าพุทธศาสนานั้นจะอยู่ในโลกนี้ 5,000 ปี แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พุทธศาสนาคือสัมมาทิฏฐิ พุทธศาสนาคืออนัตตา ถ้าหากว่าเราจะอยู่ถึง 5,000 ปีตัวเราไม่ตายเลยเนี่ย แต่ว่าสัมมาทิฏฐิไม่เกิดขึ้นในขันธ์ของเราเลย ก็แปลว่าพุทธศาสนาไม่มีอยู่ พุทธศาสนาไม่เกิด ไม่พบพุทธศาสนา ไม่พบแสงสว่าง เหมือนกับสัตว์ที่มันเกิดขึ้นมาก็อยู่ใต้ดินนั่นแหละ เป็นเหมือนกัน แต่ถ้าว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วกี่วันก็ตาม อายุกี่ปีแล้วก็ตาม ขอให้เกิดการเข้าใจว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาคือสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องรู้ถูกต้องนั่นแหละ แล้วพัฒนาทำให้มันเกิดขึ้นมาในขันธ์ของเรา เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง แปลว่าเรารับแสงสว่างแห่งพุทธะ เรามีพุทธศาสนาเกิดขึ้นในขันธ์ของเรา มีพุทธศาสนาเจริญในใจของเราแล้ว เราจึงเห็นว่าพระพุทธเจ้าให้คำสำคัญมาก ตั้งแต่ตรัสรู้แล้วว่า เมื่อตรัสรู้ปุ๊บบอกว่าเราเห็นแล้ว เห็นนายช่างผู้สร้างขันธ์ เห็นนั่นคือสัมมาทิฏฐิ เห็นกิเลส เห็นอย่างเดียวไม่พอ กำจัดออกได้แล้ว นี่หลังจากตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้มาจนเข้าพรรษา มาแสดงธรรมจักร มาแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งหลาย ปัญจวัคคีย์ทั้งหลายก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อฟัง เพราะว่าไม่ปฏิบัติเคร่งครัดเหมือนเดิม กลับมาฉันข้าว แล้วก็มาดำเนินทางสายกลาง สุดท้ายมันก็แสดงถึงอริยสัจสี่ แล้วก็การทำให้อริยสัจสี่เกิดขึ้นสมบูรณ์ก็คือเริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งหลายได้ฟังก็สัมมาทิฏฐิผุดขึ้น เห็นถูกต้องตามที่มันเป็นจริง ก็ละมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ ปุ๊บ สัมมาทิฏฐิก็สมบูรณ์ เมื่อสมบูรณ์ก็บรรลุธรรม ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพานก็มีคนไปถาม พระพุทธเจ้าตอบกับสุภัททปริพาชกบอกว่า ถ้าหากว่าในโลกนี้ ถ้ามีผู้คนยังดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนำหน้า โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอริยเจ้า ก็แปลว่าจะทำให้คนเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้อยู่ ถ้าว่ายังเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด โดยมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนำหน้า นั่นเราจึงเห็นว่าพุทธศาสนาที่แท้จริงก็คือสัมมาทิฏฐิ สร้างสัมมาทิฏฐิให้เห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะรู้ถูกต้อง เข้าใจถูกต้อง เมื่อเรามาพุทธศาสนาก็แปลว่าเรามาทำสัมมาทิฏฐินี้ให้เกิดขึ้นในขันธ์ของเรา สัมมาสังกัปปะนี้ให้เกิดขึ้นในขันธ์ของเรา เมื่อปัญญาสองอย่างนี้เกิดขึ้น สัมมาอีกหกทั้งเหลือเขาก็ร่วมกันทำงานหนุนการทำงานของปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองอย่างนี้ก็จะทำงานพร้อมกัน แล้วก็เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ เนี่ย พุทธเจ้าแสดงก่อนที่จะปรินิพพานไม่กี่นาที อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ แล้วก็จะมาเรียกกันตรงที่ว่ามงคล มงคลก็คือทิ้งพาล ทิ้งที่เป็นใจมิจฉาทิฏฐิ ภาวนาแล้วทำให้ใจที่เรียกว่าเป็นบัณฑิต คือใจที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐินั้นเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ได้มงคล มงคลก็สมบูรณ์ มรรคผลนิพพานก็เกิดขึ้น ตอนนี้ขณะนี้เราเกิดขึ้นมานะ เจอพุทธศาสนา เจอแล้ว รู้แล้วว่าพุทธศาสนาจุดหลักใหญ่ จุดสำคัญของพุทธศาสนาคืออะไร ต่อไปก็คือเรียกว่าเพียรพยายามที่จะทำให้พุทธศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองในขันธ์ในกายในใจของเราให้ได้ โดยการสร้างสัมมาทิฏฐิต่อสู้กับมิจฉาทิฏฐิ สร้างอนัตตาต่อสู้กับอัตตา จนกระทั่ง มิจฉาทิฏฐินั้นหายไป อัตตานั้นหายไป กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นญาณ เป็นปัญญา เป็นวิชชา เป็นแสงสว่าง เป็นนิพพานเกิดขึ้น ซึ่งญาณวิชาปัญญา ความสว่างนิพพานนี้เป็นผล จุดเริ่มต้นที่เป็นเหตุก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอริยมรรคมีองค์แปดที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่ ทุกๆวัน ทุกเวลา เพราะฉะนั้นในวันนี้เริ่มต้นปีใหม่อาตมาก็ได้นำเอามงคล ที่จะต้องทำให้มีขึ้น แล้วก็พูดถึงสิ่งที่ว่าเป็นกุศล อกุศลคืออะไร พูดถึง จิตที่สงบกับจิตที่ไม่สงบ หรือสัตบุรุษอสุรุษคืออะไร และพูดถึงว่าพุทธศาสนาที่แท้จริงคืออะไร คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นตัวใหญ่ เป็นหลักการใหญ่ที่สุด แล้วถ้าเราเดินอยู่บนอริยมรรคมีองค์แปดนี้ วัฏฏะสงสารก็จะสั้นลง การพ้นทุกข์ก็จะขึ้นตามความเพียรพยายามของแต่ละคนที่เรามีนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เริ่มต้นการเปิดคอร์สปฏิบัติในวันนี้ก็ขอจบในการแสดงธรรมแต่เพียงเท่านี้
สาธุ